เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากรถยนต์ตู้รับส่งนักเรียนหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุก 6 ล้อของบริษัทรับขนส่งพัสดุเอกชนบนถนนหมายเลข 1126 เขตหมู่บ้านใหม่ใต้หมู่ที่ 6 ตำบลป่าแดด อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงรายทำให้คนขับรถยนต์ตู้รับส่งนักเรียนเสียชีวิตส่วนนักเรียนจำนวนกว่า 20 คนได้รับบาดเจ็บจำนวน 15 คนค่ะ จากการสอบสวนในเบื้องต้นก็ทราบว่ารถยนต์ตู้รับส่งนักเรียนมาจากหมู่บ้าน วังตำบลสันมะข้ามอำเภอป่าแดดเพื่อที่จะไปที่โรงเรียนป่าแดดวิทยาคมเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถยนต์บรรทุก6 ล้อที่ขับสวนมาพยายามที่จะเร่งเครื่องเพื่อที่จะแซงรถยนต์เก๋งคันหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าแต่ว่าแซงไม่พ้นก็ทำให้ชนเข้ากับรถยนต์ตู้รถรับส่งนักเรียนอย่างแรง อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะเร่งตรวจสอบหลักฐานและก็สอบปากคำพยานเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ